กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยนะคะซูเปอร์แม็กของเรานะคะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะถึง
เออ
3 โปรโมชั่นเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะโปรโมชั่นแรกนี่เลยค่ะขนาดพกพา
ครับ
2 กล่อง
อืม
แล้ววันนี้แถมฟรีให้อีก 4 กล่องค่ะเท่านั้นยังไม่พอเราแถมฟรีไปอีก
อืม
1 กล่องนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น
อืม
7 กล่องค่ะแล้ววันนี้นะคะยังไม่พอแถมฟรีจอเจลไปอีก 1 หลอดค่ะรวมมูลค่าทั้งหมด
เออ
3,440 บาทค่ะวันนี้นะคะสำหรับ 50 สายแรกเท่านั้นที่ได้ของแถมฟรีไปแล้วก็ลดราคาเหลือเพียงแค่
เออ
990 บาทเท่านั้น
อา
บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะโปรโมชั่นที่ 2 ค่ะ 1 กระปุกนะคะมี 30 แคปซูลค่ะแถมขนาดพกพาไปอีก 2 กล่องวันนี้นะคะเราแถมให้ไปอีก
อืม
1 กล่องไปเลยนะคะรวมมูลค่าทั้งหมด 3,190 บาทวันนี้นะคะเราคิดราคาพิเศษให้เลยนะคะเหลือเพียงแค่
อา
1,200บาทเท่านั้นเองค่ะโปรโมชั่นสุดท้ายนี่เลยคุ้มมากๆ 1 กระปุกเนี่ยมี
เออ เออ
60 แคปซูลนะคะอย่างที่บอกขนาดพกพาเนี่ย1กล่องมี
อืม
4 แคปซูลนะคะวันนี้เราแถมฟรีไปทั้งหมด
เออ
8 กล่องเลยและแถมฟรีจอเจลนะคะหอมมากๆเลยไปอีก
อา อา
1 หลอดเท่านั้นยังไม่พอแถมฟรีนาฬิกาสุดหรูไปอีก
อืม
1 เรือนคุณผู้ชมรวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ย
โอ้โฮ
7,480 บาทนะคะแต่วันนี้พิเศษให้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะรายการของเราเอาไปเลยในราคาเพียงแค่
อืม
2,100 บาทเท่านั้นค่ะ
อืม
โทรได้เลยที่ 026669456 ค่ะย้ำอีกครั้ง 026669456 ค่ะสแกน QR Code ทางด้านหน้าจอหรือพิมพ์ S มายาไลฟ์ได้เลยเรามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
ครับผมอื้อฮือนะรีบสั่งซื้อกันเลย
ใช่ค่ะ
ทานแล้วนะครับรับรองว่าความรักของคุณเนี่ยมีความสุขแน่นอน
แน่นอน
เรามาเข้าเรื่องกันไหม
อึดทั้งคืน
เรื่องนี้ดีกว่าเคยสังเกตไหมว่า
ค่ะ
เวลาเราชอบใครสักคนหรือเวลาเราจีบใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมต่างๆที่บ่งบอกให้รู้ว่าเขากำลังชอบเรา
ค่ะ
นะหลายคนมีความรู้สึกว่าทำไมผู้ชายคนนี้อยู่ดีๆเขาหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยลองสังเกตดูว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่านะ
อืม
ถ้าเขาไม่ทำในสิ่งเหล่านี้หรือเขาทำในสิ่งเหล่านี้แสดงว่าเขาเริ่มไม่ชอบคุณแล้ว
อ่า
เขาไม่ค่อยมาวนเวียนอยู่รอบๆใกล้ๆเรา
ว้าย
จริงอันนี้คือแบบอยู่ดีๆก็หายไปเลยไง
อันนี้ก็เรื่องจริง หายไปเลย
นี่เป็นสัญญาณที่ร้ายที่สุดนะที่บ่งบอกว่าเขาไม่ได้ชอบเรา
ค่ะ
เพราะถ้าเขาชอบเรานะเขาจะตามติดเราไม่ห่างเลยผู้ชายนะครับเขาบอกว่ามักจะมีหลายวิธีนะที่จะเข้ามาอยู่ใกล้ๆถ้าเขาชอบใครเนี่ยเชื่อไหมว่า
อืม
เขาพยายามหาเหตุผลหาเรื่องราวที่แบบเนี่ยพอดีมาทำธุระแถวนี้หรือพอดีมาหาญาติเลยแวะมาหานี่แสดงว่าเขาเริ่มชอบเราเขาถึงวนมาแต่ถ้าเขาอยู่ห่างๆไม่มีวิธีมาใกล้เราเนี่ยแสดงว่าเขาเริ่มไม่ชอบเราแล้วล่ะ
อืม อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะเอามาข้อที่2กันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเขาพูดว่าเขามักจะพูดถึงผู้หญิงอีกคนตอนเวลาเราอยู่ด้วยกัน
อืม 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 เออ
มันแปลกนะ
เอออยู่กับบิวแต่พูดถึง
แต่พูดถึงอีกคนก็แสดงว่าเขาไม่ได้ชอบเราแล้วนะคะเขาบอกว่าจากบทสนทนานะคะที่มีแค่เราสองคนนะคะถ้าเกิดมีผู้หญิงหรือว่าคนอื่นโผล่มาเนี่ย
เออ อืม
เขาเริ่มพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับผู้หญิงอีกคนเมื่อไหร่เตรียมซับน้ำตาได้เลยคุณผู้ชม
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า เพราะว่าเรื่องที่เขาพูดถึงผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องทั่วๆไปนะคะที่คนอื่นเขาพูดกันเช่นเธอคนนี้สวยจังแต่งตัวดีจังนู่นนี่นั่นจังอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาจงใจนะคะที่จะคุยเรื่องนี้กับคุณเพราะว่าเขาไม่ชอบคุณนั่นเอง
อืม อืม เออ ให้เรารู้ตัวเป็นในๆนะ
ให้เรารู้ตัวไปเลยนะคะ
อ่ะอีกอันหนึ่งด้วยนะเขาไม่สนใจไม่ว่าคุณจะคุยอะไรจะมากน้อยก็แล้วแต่เนี่ย
อืม แม้แต่นิดนึงก็ไม่มองใช
นิดนึงก็ไม่สนใจเราลองสั่งเกตง่ายๆนะสมมติว่าถ้าเขาไม่ชอบเรานะ เราลองส่งข้อความไปหา
อ่า
แล้วถ้าเขาไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยตอบ
อืม
อันเนี้ยแสดงว่าเขาเริ่มไม่ชอบเราแต่ถ้าคนที่มันชอบนะเราส่งปุ๊บ
ใช่ ตอบปั๊บ
ปั๊บสังเกตนั่งนับ1 ถึง 10เดี๋ยวก็จะต้องตอบมาทันทีนะนั่นอาจจะเป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับที่แบบว่าเราใช้สังเกตแล้วก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เวลาผู้ชายจีบผู้หญิงเนี่ยเขาจะบ่งบอกให้เรารู้เลยว่า
เออ
เขาจะชอบเรามากแค่ไหนอย่างที่มันเหมือนเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่บอกเช็ดหนักซ้ายหรือหนักขวาอันนี้คือคำตอบได้เลยว่าถ้าหนักมาทางฝั่งเราเป็นฝ่ายตามซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแสดงว่าเขาเริ่มไม่ได้ชอบเราแล้วนะให้พึงสำวรไว้ไม่ต้องส่งข้อความใหม่ไปเลย
ถูกต้อง เออ เออ ค่ะ เออ
เอาข้อความเก่าให้ตอบก่อนแล้วกันนะ
มาข้อต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าภาษากายของเขาอันนี้ก็สำคัญนะคะบอกว่าหากสาวๆเนี่ยลองสังเกตภาษากายนะคะที่เขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเผยออกมาให้เห็นก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการหลบสายตายืนแบบว่าห่างกันเป็นวาไม่มีอารมณ์ร่วมในบทสนทนานะคะหรือว่าคุยกับเขาแล้วเขาไม่คุยกับเราแม้แต่นิดเดียวเนี่ยนะคะก็ให้รู้ไว้เลยนะคะว่าเขาก็คงไม่ได้สนใจคุณจริงๆ
อืม อืม เออ อืม อืม เออ เขาไม่ชอบไม่ชอบแน่ๆนะ
เขาไม่ได้ชอบนะคะคุณผู้ชมอ่ะ
อันนี้สำคัญมากเหมือนกันทำตัวยุ่งตลอดเวลาไม่ค่อยอยากจะมาเจอเลื่อนนัดตลอดนะ
จริงๆผู้ชายอ่ะ เออ
ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้นะให้สำนึกไว้เถอะว่าเขาไม่ชอบคุณแล้วนะ
เออ
เลื่อนนัดทุกครั้งที่นัดกันแล้วก็ปฏิเสธตลอดเวลาเราชวนไปไหนหรือทำอะไรก็ปฏิเสธบอกเลยว่าเขาไม่ได้ชอบคุณนะจริงๆสำคัญแต่ไอคนที่มันชอบเรานะมันยุ่งแค่ไหนนะมันก็บอกว่าเดี๋ยวได้นัดนะเดี๋ยวเลิกงาน4 โมงเดี๋ยว5 โมงเจอกันเลยแต่ถ้าคนที่มันไม่ชอบนะนัดกี่โมงมันก็บอกไม่ว่าง
มันก็ไม่มา นะคะคุณผู้ชมมาข้อต่อไปเขาบอกว่าเขาพูดคุยกับคุณเหมือนพูดคุยกับเพื่อนคนอื่นเป๊ะ
อืม เออ
งั้นแสดงว่าความสัมพันธ์ก็คงหยุดได้แค่เพื่อนเท่านั้นก็คงไม่มีคำว่าเขาชอบคุณแน่นอน
อืม เออ อืม
นะคะอ่ะข้อต่อไปค่ะพี่ชัย
นะ ไม่เป็นไรแค่นี้ไว้ก่อน
เอาแค่นี้เบรกก่อนใช่ไหม
ไม่ หมดเวลา
เอาหมดเวลาแล้ว
นะเอาเป็นว่าคุณลองสังเกตดูแล้วกันว่าสิ่งที่เราพูดกับการกระทำที่มันโดนตัวคุณนะนั่นก็แสดงว่าเขาไม่ชอบคุณแล้ว
ค่ะ อืม
เริ่มต้นหาเป้าหมายใหม่
อ่ะจริง
นะแต่เป้าหมายที่แน่นอนตอนนี้นั่นก็คือซูเปอร์แม็กรีบโทรไปเลยนะครับที่
ซูเปอร์แม็ก
026669456 หรือสแกน QR Code ที่โชว์อยู่ทางหน้าจออยู่ตอนนี้หรือ add ไปที่แอดมายาไลน์เนาะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ